ใช่ครับ
แต่ว่ากล่องเนี้ยเอาเป็นของขวัญให้น้องปายนี่แหละเผื่อเขาไปห่อของขวัญ ลองเปิดกล่องดูไหม เนี่ยพี่ให้หมดเลยให้ปายหมดเลย
เดี๋ยวนะ จริงเหรอ
จริง วันนี้นะครับก็มา support น้องปายแหละเพราะว่าหนูก็เป็นเสาหลักของบ้าน พี่ก็ให้เนี่ย100,000เอาให้หนู ปายค่าเช็ดกระจกอ่ะ บริการฟรีเหรอ
ใช่เป็นไม่ได้บริการฟรีเติมน้ำยา
เอาพี่เข้าใจว่าคนใช้กระจกอ่ะต้องมีแบบค่าบริการแบบ20-30
อ๋อ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยให้ไม่ให้เราก็บริการอยู่ดี
อ๋อ
แล้วก็ถ้าในรถมีขยะก็ขอได้
ในรถมีขยะก็ขอแบบห่อได้
ใช่เอาไปทิ้งได้
มี ในรถ อันนี้ค่าน้ำมัน ในรถมีขยะพอดีเนี่ย
พี่ทิ้งจริงเหรอ
ฮะ
จะทิ้งจริงเหรอ
อันนี้ขยะมีหนูมีถุงขยะไหม
ไม่มันเป็นถัง
เอาถังเหรอ
ใช่
อ่ะเอา ให้หนูนี่แหละขยะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เกิด
<laughs> อ่ะ
จริงเหรอพี่จะทิ้งจริงเหรอทิ้งผมจะเดินไปทิ้ง
เอา ไม่กล่องมันสวยเหรอ
อ๋อใช่มันก็ ลูกค้าบางคนก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่มันของขวัญมันก็หมดแล้วบางคนก็ฝาก
อ๋ออันนี้โบมันก็แบบเนี่ยเห็นไหมมันเป็นโบแบบ ยูยี่แล้วอะ ฝากน้องปายทิ้งเนาะแต่ว่ากล่องเนี้ยเอาเป็นของขวัญให้น้องปายนี่แหละเผื่อเขาไปห่อของขวัญ
ใช่ครับ
ลองเปิดกล่องดูไหม
กล่อง
เนี่ยพี่ให้หมดเลยให้ปายหมดเลย
เดี๋ยวนะ จริงเหรอ
จริง วันนี้นะครับก็มา support น้องปายแหละเพราะว่าหนูก็เป็นเสาหลักของบ้าน พี่ก็ให้เนี่ย100,000เอาให้หนู
โอ้ เงินเยอะกว่าเงินเดือนหนูอีก
เอาให้หนูไงให้หนูไปเขาเรียกว่า ไปส่งน้องเรียนใช่ไหม
ใช่
หนูอยากส่งน้องเรียนให้จบใช่ไหม
ใช่จบมหาลัยแล้วก็น้องหางานหนูก็น่าจะลาออกจากปั๊ม
หนูได้เรียนต่อไหม
หนูจบม.3 หนูไม่ได้เรียนเลย
มีใครเอามาให้แบบนี้ไหม
มากกว่าลูกค้าก็ให้ติปอยู่ประจำ
อันนี้ค่าเช็คกระจกอ่ะน้องไม่กล้าจับเงิน
เงินแสนครั้งแรกในชีวิต
ค่าเช็คกระจกน้องปายนะครับพี่ดิวมา support น้องนะ100,000วันนี้ กล่อง
ให้ของทำไม โอเค
กล่องก็ให้ไง
รู้ว่า
อ่ะ กำลังใจหนูแล้วก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับอันนี้ค่าน้ำมันไม่ต้องทอน อันนี้ค่าน้ำมันไม่ต้องทอน น้องปายน่ารักมากปายถ้าสมมติอนาคตสมมติแบบมีคนมาขอเงินหนูอ่ะ หนูก็ต้องรักตัวเองนะอันนี้พี่สอนว่าหนูต้องรักตัวเองแล้วก็เงินส่วนนี้หนูก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ดูแลตัวเองดูแลน้อง ดูแลน้องดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะถ้าหนูสบายหนูค่อยช่วยคนอื่นวันนี้หนูยังไม่ได้สบายเงินก้อนเนี้ยมันไม่ได้มากนะลูกถ้ากับการใช้ชีวิตของหนูอ่ะ หนูต้องลุยชีวิตมากกว่านี้ไปไกลกว่านี้ สู้ๆเป็นพี่เป็นกำลังใจให้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ